เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย ประจำวันที่ 1 มีนาคม 2562 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทย เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยข่าวแข้งสาวไทยเป็นข่าวแรกกันก่อนนะครับผม แข้งสาวไทยส่อได้ลุ้นไปบอลโลก 3 สมัยติด สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าเปิดให้ชาติต่างๆที่เป็นสมาชิกทั่วโลกได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก 2023 โดยมี 4 ชาติให้ความสนใจที่จะเป็นเจ้าภาพในรอบสุดท้าย ประกอบไปด้วยออสเตรเลีย ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ และแอฟริกาใต้ ซึ่ง deadline แสดงความจำนงในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพนั้น จัดการแข่งขันจะเปิดให้ถึง 15 มีนาคม จากนั้นวันที่ 18 มีนาคมให้ส่งเอกสารต่างๆ และจะมีการประกาศผลสิทธิ์เจ้าภาพในปี 63 สำหรับทวีปเอเชียเดิมทีฟีฟ่าเพิ่มทีมในรอบสุดท้ายเป็น 24 ทีม ช่วงปี 2015 ได้โควต้า 5 ทีมหากญี่ปุ่นหรือออสเตรเลียได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพในปี 2023 จะทำให้ทีมจากทวีปเอเชียมีโอกาสลงเล่นในรอบสุดท้ายถึง 6 ทีม ซึ่งรอบคัดเลือกทวีปเอเชียจะใช้รายการเอเชียนคัพเป็นตัวชี้วัด โดยรูปแบบการคัดเลือกฟุตบอลหญิงของเอเชียนั้น ทีมที่ได้อันดับที่ 1-3 ของทุกครั้ง รวมไปถึงเจ้าภาพอีก 1 ทีม รวมเป็น 4 ทีม จะเป็นทีมวงในรอบสุดท้ายสำหรับฟุตบอลเอเชียนคัพลงแข่งขันกับทีมจากรอบคัดเลือกเอเชียอีก 4 ทีม เพื่อคัดเลือกสู่ฟุตบอลโลกหญิงชิงแชมป์โลก โดยสำหรับฟุตบอลหญิงเอเชียนคัพ 2018 ที่ผ่านมา ญี่ปุ่นคว้าแชมป์ ออสเตรเลียรองแชมป์ และจีนอันดับที่ 3 โดยทีมตัวแทนจากเอเชียที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกใน 2 ครั้ง หลังที่ฟีฟ่าเพิ่มโควต้าเป็น 5 ทีม ในปี 2015 ที่แคนาดา ญี่ปุ่นนั้นเป็นแชมป์ ออสเตรเลียรองแชมป์ จีนเป็นอันดับ 3 เกาหลีใต้เป็นอันดับที่ 4 และไทยมาเป็นอันดับที่ 5 โดยในปี 2019 ที่ฝรั่งเศสนี้ ญี่ปุ่นเป็นแชมป์ ออสเตรเลียรองแชมป์ จีนอันดับ 3 ไทยอันดับ 4 และเกาหลีใต้อันดับที่ 5 นะครับผมก็ปีนี้ทีมฟุตบอลหญิงเราก็ขยับขึ้นมาอีก 1 อันดับนะฮะ แซงเกาหลีใต้ไปเรียบร้อย มาดูข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ ฟ็อกเลือก 2 แข้งไทย สุลุงคาร บาลินี่ ติดโผยอดเยี่ยมศึกอาเซียน Fox Sport Asia สื่อกีฬาชื่อดังระดับโลกเลือก 2 แข้งทีมชาติไทยชุด U22 ปี ติด 1 ใน 5 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำรายการ U22 ชิงแชมป์อาเซียน 2019 และเป็น 2 กองหลังอนาคตไกล สุลุงคาร พรหมสุภะควงคู่กับมาโก้ บาลินี่ ติดโผในทัวร์นาเมนต์นี้โดยเว็บไซต์ foxsportasia.com หรือ Fox Sport Asia สื่อกีฬาชื่อดังได้ออกมาประกาศ 5 นักเตะยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์ศึกลูกหนัง U22 ชิงแชมป์อาเซียน 2019 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ที่เพิ่งลงแข่งขันจบไปโดยแชมป์เป็นของอินโดนีเซีย ส่วนรองแชมป์ตกเป็นของทีมชาติไทย ขณะที่อันดับ 3 เป็นทางเวียดนาม และอันดับ 4 คือเจ้าภาพกัมพูชา โดย 5 รายชื่อแข้งยอดเยี่ยมรายการนี้ประกอบไปด้วย มารินุส วาเนวา จากอินโดนีเซีย เจินตันจุงจากเวียดนาม เฟียซาอันติกา อินโดนีเซีย และ 2 นักเตะจากทัพช้างศึกพลังหนุ่ม นั่นก็คือสลุงคาร พรหมสุภะกองหลังกัปตันทีมชาติไทย จากสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ด และมาโก้ บาลินี ปราการหลังจากสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลที่ได้รับเลือกจาก Fox Sports ให้ติด 2 ใน 5 นักเตะยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นี้นั่นเอง สำหรับสลุงคารพรหมสุภะแม้จะเป็นกองหลังแต่ทำไปได้ถึง 3 ประตู คว้าดาวซัลโวร่วมกับมารินุส วาเนวา จากอินโดนีเซีย และเจินตันจุงจากเวียดนาม ขณะที่มาโก้ บาลินีกองหลังลูกครึ่งไทย อิตาลี ถือเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่ทำให้เกมรับของทีมชาติไทยไม่เสียประตู 4 จาก 5 นัดนั่นเอง อย่างไรก็ตามภารกิจต่อไปของทีมชาติไทย U22 ปี จะลงทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2019 รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 มีนาคม โดยทัพช้างศึกพลังหนุ่มอยู่ในกลุ่ม K ร่วมกับเวียดนาม อินโดนีเซีย และบรูไน ซึ่งจะลงทำการแข่งขันที่ประเทศเวียดนาม ทั้งนี้ทีมชาติไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพในรอบสุดท้ายในปี 2020 แต่สามารถส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในรอบคัดเลือกเพื่อเป็นการเตรียมไปในตัว โดยการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย 2019 ในรอบคัดเลือกนั้น จะนำแชมป์กลุ่มทั้ง 11 กลุ่ม ผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่ประเทศไทยทันที และคัดทีมอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุดอีก 4 ทีม เข้าไปร่วมกับเจ้าภาพอย่างทีมชาติไทยในการแข่งขันรอบสุดท้าย ซึ่งจะมีทีมเข้าร่วมชิงชัยจำนวน 16 ทีม และจะนำเอาทีมอันดับที่ 1 ถึง 3 เป็นตัวแทนของเอเชียไปลุยฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาโอลิมปิก 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย เราจะมาดูข่าวต่อมานะครับ จะเป็นข่าวเกี่ยวกับไทยลีก 2019 นะฮะ โค้ชโจ้หวัง PTT ระยองบุกเก็บแต้มจากประจวบ FC โค้ชโจ้ธีรศักดิ์โพอ้นกุนซือใหญ่พลังเพลิง PTT ระยอง FC ทีมน้องใหม่ไทยลีกวัน หลังจากที่ประเดิมฤดูกาลได้ไม่สวย เปิดบ้านแพ้นครราชสีมามาสด้า FC ไป 0-1 โค้ชโจ้ได้ออกมาเปิดเผยก่อนพาลูกทีมจะบุกไปเยือน PT ประจวบ FC ว่าเราต้องลืมความพ่ายแพ้ในเกมนี้ให้เร็วที่สุด และมุ่งสมาธิไปในเกมนัดต่อไป แน่นอนว่าเราจะต้องเจอกับเกมที่ยาก เพราะ PT ประจวบเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่ง ดูได้จากผลงานเมื่อปีที่แล้วที่แพ้ในบ้านไปเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นทำให้เราต้องบุกไปเล่นด้วยความรัดกุม เพื่อเป้าหมายในการต้องมีแต้มกลับมาให้ได้สำหรับ PTT ระยองจะบุกไปเยือน PT ประจวบ FC ศึกไทยลีกวันซีซั่น 2019 นัดที่ 2 ที่สนาม 3 อ่าวสเตเดียม ในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม เวลา 17:45 น.นะฮะ แซมมวนชวนแฟนช่วยหนุนเกมสวาทแคทฉะเชียงราย แซมมวนฟอร์คันนิงแฮมผู้รักษาประตูจอมหนึบของสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า FC ชี้ชัยชนะเหนือ PTT ระยองแบบไม่เสียประตูนั้นช่วยสร้างความมั่นใจและถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี ย้ำดวลสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพร้อมสู้เต็มที่หวังแฟนบอลหนุนหลังเข้าเชียร์เต็มสนาม สวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า FC ที่เปิดหัวไทยลีก 2019 บุกเฉือนชนะทีมน้องใหม่อย่างพลังเพลิง PTT ระยอง 1-0 จากลูกโหม่งของเลอันโด อัสซัมเซาในนาทีที่ 90 ของการแข่งขันเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก่อนมีคิวลุยต่อนัดที่ 2 พบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมนี้สำหรับเกมแรกมันเป็นงานที่ยากเสมอ เราเจอกับ PTT ระยองแม้เขาจะเป็นทีมน้องใหม่แต่เมื่อกางดูรายชื่อผู้เล่นแต่ละคนแล้วตัวต่างชาติก็ระดับแนวหน้าของลีกส่วนผู้เล่นไทยก็มีผู้เล่นที่เต็มไปด้วยประสบการณ์มากมายฉะนั้นมันไม่ใช่เกมที่ง่ายเลย ชัยชนะที่เราได้มานั้นมันช่วยสร้างความมั่นใจให้กับพวกเราเยอะมากเพราะจากรูปเกมที่ออกมาคิดว่าคงเสมอกันแล้วแต่เราโชคดีที่ได้ประตูชัยในนาทีสุดท้ายเราได้3คะแนนและไม่เสียประตูเหมือนเป็นโบนัสของเราสำหรับการเริ่มต้นที่เยี่ยมยอดฮะ แซมมัวยังกล่าวต่ออีกว่านัดต่อไปเราจะเจอกับเชียงรายพวกเขาเป็นทีมที่ดีนะครับแต่เราก็ต้องพยายามเต็มที่โดยเฉพาะการเตรียมทีมให้พร้อมด้วยความที่เราทั้งสองทีมเจอกันบ่อยฉะนั้นก็รู้ทางกันดีอยู่แล้วซึ่งที่ผ่านมาเจอกันก็ไม่ค่อยออกผลเสมอด้วยครับแต่เราเล่นในบ้านผมคิดว่าเราสามารถชนะได้จากเกมนี้ก็อยากเชิญชวนแฟนฟุตบอลของสวัสดิ์แคทเข้ามาชมเข้ามาเชียร์กันที่สนามเยอะๆนะฮะผมว่าดูอยู่บ้านกับที่สนามอารมณ์มันต่างกันมาช่วยส่งเสียงเชียร์พวกเราที่สนามนะครับ เกิกฤทธิ์เร้าแข้งชลบุรีดับซ่าเขี้ยวสมุทรกัปตันก้องเกิกฤทธิ์ทวีการสตาร์ฉลามชลออกมาปลุกเร้าแฟนคลับฉลามชลและชาวพัทยารวมไปถึงแฟนคลับทุกพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีและใกล้เคียงเข้ามาชมและเชียร์เกมในวันเสาร์นี้ให้แน่นชลบุรีสเตเดียมเพื่อเป็นแรงกระตุ้นสำคัญให้กับชลบุรี FC คว้าชัยเหนือผู้มาเยือนเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ ความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่ทัพฉลามชลชลบุรี FC เตรียมการมาเยือนของเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ในวันเสาร์นี้โดยก่อนเกมกัปตันก้องเกิกฤทธิ์ทวีการเราแฟนคลับฉลามและชาวจังหวัดชลบุรีรวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงที่เวลานี้ทีมของชลบุรีเหลือเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นโดยเกมวันเสาร์นี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่มีความสำคัญเกมนี้จะเป็นเกมที่วัดมาตรฐานของทีมเราถึงแม้เกมแรกเราจะทำผลงานได้ไม่น่าพอใจแต่ถ้าเกมนี้เราพลาดทุกอย่างก็จบเกมกับสมุทรปราการคือเกมที่จะกำหนดทิศทางของทีมเราได้ว่าเป็นอย่างไรตอนนี้ชลบุรี FC คือทีมเดียวจากชลบุรีสำหรับซีซั่นนี้ผมอยากให้แฟนบอลฉลามชลที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีมากันให้แน่นสนามเช่นเดียวกับชาวพัทยามาร่วมเชียร์พวกเรากำลังใจจากพวกท่านและเสียงเชียร์จะทำให้พวกเรามีพลังที่ยิ่งใหญ่และพวกเราก็อยากคว้าชัยชนะในเกมวันเสาร์นี้กัปตันก้องกล่าวทิ้งท้าย โค้ชล็อตหวังนำหาดใหญ่บุกสตูมีแต้มโค้ชล็อตสาธิตเบนโซเชื่อมั่นสุดสัปดาห์นี้นำหาดใหญ่ซิตี้บุกมีแต้มจากสตูแน่นอนโค้ชล็อตสาธิตเบนโซกุนซือใหญ่เล็งหอนากา หาดใหญ่ซิตี้ทีมไทยลีก 4 โซนใต้ออกมาเผย ไม่หวั่นยกพลเยือนสตูยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงในสุดสัปดาห์นี้เชื่อมั่นเตรียมทีมมาดีไม่เป็นรองแน่นอนเกมสุดสัปดาห์นี้ในวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมที่เราจะต้องออกไปเยือนจ่าฝูงสตูยอมรับว่าเป็นงานที่หนักแต่เราก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีทุกคนมีความกระหายและมุ่งมั่นที่จะลงสนามจะเป็นอีกเกมที่สนุกแน่ผมยังเชื่อว่าเรามีโอกาสที่อย่างน้อยก็มีแต้มกลับมาให้ได้ในเกมนี้ โค้ชบอสพร้อมรับทุกข้อเสนอหลังแม่หายป่วย โค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้ลั่นลั่นพร้อมรับทุกข้อเสนอให้ comeback คุมทัพไม่กังวลอะไรเพราะแม่หายป่วยดีแล้วโค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้ซึ่งได้อำลาตำแหน่งที่ปรึกษาสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดทีมบ้านเกิดจากไทยลีก 3 ไปเมื่อฤดูก่อนหลังมีส่วนร่วมพาทีมจงอางพยองเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 3 ได้สำเร็จเนื่องจากต้องดูแลแม่ที่ป่วยอย่างใกล้ชิดแต่ล่าสุดออกมาเผยพร้อมแล้วว่าที่จะรับทุกข้อเสนอในการกลับมาทำงานด้านโค้ชช่วงที่ผ่านมาจริงๆมีหลายทีมติดต่อเข้ามาแต่เรามีเงื่อนไขจะต้องเป็นทีมใกล้บ้านก่อนเนื่องจากช่วงนั้นไม่อยากทิ้งคุณแม่ไปไกลต้องดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งคิดว่าอาจจะทำให้เรากังวลกับงานและทำได้ไม่เต็มที่แต่ตอนนี้คุณแม่ผมอาการดีขึ้นมากและแข็งแรงทำให้เราสบายใจและไม่ต้องกังวลอีกแล้วผมจึงพร้อมลุยงานเต็มที่แล้วไปได้ทั่วประเทศไม่ว่าจะลีกบนลีกล่างไปได้หมดหากมีทีมไหนติดต่อเข้ามาผมพร้อมจะพิจารณารายละเอียดหากแนวทางการทำทีมเข้ากันและข้อเสนอโดนใจผมพร้อมตอบรับงานทันทีเพราะการที่ไม่ได้ทำงานจริงๆจังๆมานานหลายเดือนมันทำให้รู้สึกกระหายในการทำงานเป็นอย่างมากสำหรับโค้ชบอสนั้นเริ่มต้นการเป็นผู้ช่วยโค้ชตั้งแต่ปี 2014 กับ BBCU จากนั้นย้ายไปอยู่กับชัยนาทฮอร์นบิลและสามารถช่วยทีมนกใหญ่พิฆาตเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกได้สำเร็จก่อนจะเป็นผู้ช่วยโค้ชที่อ่างทอง FC และรับบทเป็นที่ปรึกษาให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดจนช่วยให้ทีมเลื่อนชั้นได้สำเร็จอีกต่างหาก และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยประจำวันที่ 1 มีนาคม 2562 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทย เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ